พี่น้อง นะ เต็มตรงเลือด อ๋อ เลือด เลือดอ่างใน เลือดช้ำใจ เลือดอกหัก เลือดช้ำใจนี่
โอ้ ขี้
อ๋อ อย่าให้เพี้ยมันเหี่ยนี่ เฮ้ย นี่จับเพี้ยไว้ เออ กินเลย
เสียพร้อมเลยเนาะ
ขี้เมื่อกี้กินเลย ขี้อ่อนนี่ อุ้ย อันนี้เลือด อันนี้สุดยอดนะ สุดยอดเลยนี่ เอ้ย โอ้ ก้อยคาโคง ก้อยคาโคงบ่ ก้อยคาโคง โอ้ สุดยอดเลย ซอยใส่นี่
บิดอีกแหลกหลายแล้ว
โอ้ย เอาอย่างมันเลือด เลือด เลือดมันอันนี้ บ่แม่น โอ้ บ่แม่นนั่นติ ตับเตี้ยนี่นะ เลือด อ๋อ อันนี้เลือดนี่ นี่ อ๋อ เลือด อ๋อ แดงเลย
สุดยามันปากก่อน
ปากมันก่อน
อ๋อ ใส่แก่ ใส่อ่อน สุดยอดเลย ก้อย อันนี้ บ่ ส่วนนี้แซ่บสุดเลยนี่ บักพร้าว
ใส่นอน้ำมา
เด้อ เอาอะ บัดนี้จิฟันได้บัดนี้นี่
ฟันแล้วนี่ เอา คือบ่ปาดส่วนนี้กินก่อนนี่ กินส่วนนี้ก็บ่ได้ป่ะ อ๋อ บักพร้าว ส่วนบักพร้าว
เบิ่งเด้อ
ปาดเลย เออ
โอ้ย หมด
บักพร้าวอ่อน
เสือฮ้องไห้
เสือฮ้องไห้อยู่ไส อยู่แถวใดเสือฮ้องไห้
จะหมุนบ่ได้
เอ้า เสือฮ้องไห้อยู่ไสวะ น้องขาวอ่อนนี่นะ
เออ เสือกินบ่ได้อะ
คนกินได้ <laughs> คนมีผ้าเด้ ปาด ปาด โอ้ ปาดใส่นี่เด้นี่ <laughs> เอาเสือฮ้องไห้ โอ้ จะปาด
ถามเขาว่า โอ้ จางมาแต่โรงฆ่าสัตว์พุ้น
เฮ้ย มาปาดไหม มาปาดเสือฮ้องไห้นะ บ่ มาปาดเสือฮ้องไห้ก่อน นี่นะ เสือฮ้องไห้นะ
เฮ็ดจังได๋เนี่ย
มึงปาดเอาเสือฮ้องไห้นี่นะ
ให้เราฟันเอา จะฟัน
มึงฟันนั่นน่ะ เสือฮ้องไห้อยู่ไสวะ บ่ฮู้เลย
สันมันก่อนแม่ ตัวอะไร
ຊີ້ນສັນมันเนาะ ลูกข่าง โอ้ ไปตุน สุดยอดเลย ปื้ย สดเลยพี่น้อง นั่นนะ อันนี้มันกระเพาะแพะ
มีบ่อนกิ้วอยู่กระตือ พี่โกดต้องฟันบ่ถือ
กระเพาะไอ้นี่
ฟัน ฟัน ฟัน
อ๋อ เลือด เฮ้ย สดกันเลยนี่ สดเลยนี่ เลือดค้าง อันนี้เลือดค้าง
เออ ตัวเอารถ พวกที่เอา พวกเขียว
บ่ให้เห็น
เอ้ย เฮ้ย มะพร้าวเฮ้ย มะพร้าวเฮ้ย บินหัว <laughs> เอามะพร้าว
เบียร์อะไร
เอ้ย อันนี้แหละ พี่น้องนะ กินเลย
เอาสลัดกับพริก มันจะเอาสั้น
ปะนี่ นี่มะพร้าว อันนี้สุดยอดเลย สีนี้นะ ฟันเลย ใส่อ่อนใส่แก่ เพี้ยมันอยู่ใสวะ
นี่ มันนี่
แตกเมื่อกี้
อันนี้แม่นเลยเนาะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เนี่ยเพี้ยเนาะ เฮาปั้นเอาแม่นเนาะ
ตลกละ
เอาปั้นเอาขี้มันตัวเพี้ย เอาหญ้าเอากระเพาะเด้หญ้า บ่ขาดเทื่อ อ๋อ เดือด ก้อยขาโคง ปื้ย สุดยอดเลย ก้อยขาโคงนี่ อ่ะ คือบ่ก้อยขาโคง <laughs> เออ นี่แหละ บ่ก้อยขาโคงเฮ้ย คือบ่ก้อยขาโคงเฮ้ย เออ ซอยขาโคง เอาพอมาเมียงใส่ขาโคงเลย
มัน
เอ้ย สุดยอดเลยเนาะ อ๋อ สดๆ เลย
ปาดไหม ปาดแหกสินะ ออกเต็งก้นมันเลย ออกเต็งก้น
สดๆ อ๋อ ก้อยขาโคงสุดยอดเลยนี่ เลือดเต็ม อันนี้เป็นหยัง ปอด
อัน ม้าม ม้าม ม้าม
ม้าม มีหยังม้ามมัน กินได้บ่ล่ะ
โอ้ นี่แหละแซ่บ แซ่บกว่าตับ
ปอด
อันนี้ว่าแซ่บกว่าตับ
อ๋อ คือบ่ปาดใส่ซั่น คุณอันนี้แกนหำติ อ๋อ เลือด คุณน่ะ เป็นตอนเลยเลือดคุณน่ะ อ๋อ ซอยผักหอมใส่กินสดเลย
บ่ออกได้
ว่ามะพร้าวเนี่ยนะ ว้า ก้อยขาโคงเฮ้ย
สด
กล้ามาละ เด้อ โอ้ คักเลยนี่ เลือด เออ
ก้อยหน้าเป็นแห้งนะ ไปเอื้อบคักๆ ตากแดดเป็นแห้ง
อือหือ บ่ได้กิน สวยสิตากแดด ปอซี้นสัน
อยู่โทรศัพท์
ปอซี้นสันแน่นั่น แม่นบ่ สุดยอดเลยซี้นสันนะ นี่แหละ โลละแสนพุ้นนั่น เออ มันหาง่ายๆ นะ มะพร้าวอยู่นี่ มะพร้าว ເອີຍ ສຸດຍອດເລີຍ ສົດໆ ກິນ ກິນເລີ່ມ
ສາມຄຳຮຽນງານແຕ່ງຂ້ອຍລະນີ້.
ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ຫຍ້າວະນີ້?
ກໍຖາມແຕ່ງນຳໃຜ?
ແຕ່ງຕູ.
ຂີ້ທັງນັ້ນ ຂີ້ງົວ. ເອີຍ ນີ້ເລືອດພຸ້ນນະ ຖ່າຍຮູບພ້ອມ.
ສຳເລັດແລ້ວ ເອົາ
ຖ່າຍຮູບໃຫ້. ມີນ້ຳລົ້ນອີກ. ເອົາມາຄວັກ ບໍ່ມີກັນກິນຊອຍຈຸຫວາ?
ມີຕົວະ.
ເອົາມາຄວັກຄືປາກໄວ້ຊັ້ນນະ.
ໜຶ່ງນີ້ແຕ່ງ
ບໍ່ ເພຍ ເພຍບີຢູ່ໃສລະ? ໃສ່ອ່ອນໃສ່ແກ່.
ເອົາມາສູ່ເຄື່ອງໃນໄດ້ບັດນີ້ ເປັນຕັບເປັນມ້າມ.
ບີຢູ່ໃສ? ບີ ບີ
ໃສ່ນີ້ເລີຍກໍໄດ້ນະ ໃສ່ເນາະ ຄືເລືອດມັນເປັນ
ແມ່ນ ບີ ບີ ບີແທ້ຢູ່ໃສວະ?
ບີມັນຕິດກັບ
ບີແບບ ບີແທ້ໆນະ ບໍ່ແມ່ນເພຍນະ ບີແບບ
ຕັບ ບີ
ຄົມໆຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍແຕ່ງແຈ່ວໃສ່ເລີຍ ແຕ່ງແຈ່ວຊອຍໃສ່.
ແຍງເພິ່ນນີ້ແມ່ພີ່ ແຍງເພິ່ນນີ້ນະ ເອົາ.
ໂອ້ ຊີ້ນສັນ ສຸດຍອດເລີຍ ຊີ້ນສັນ.
ແມ່ນບໍ່ລະ?
ກໍຊີ້ນສັນຕົວະຫັ້ນນະ. ອ້າວ ມາຊີ້ນ <laughs> ຊີ້ນຫຍັງຊັ້ນ? ຊີ້ນສັນລະແຊບນະ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍນະ. ໂລລະແສນ ເຂົາຍັງບໍ່ຂາຍໃຫ້ມຶງນະ.
ຕະຫຼົກ ຊີ້ນງົວຊຸມື້ນີ້ມັນກາຍໂລລະແສນແລ້ວ.
ຊີ້ນສັນ ຊີ້ນຫຍັງແທ້ ຂາຍແພງແນ່.
ລຽນໄປ.
ເອີຍ ຊອຍເລີຍ.
ເອັນ ອັນນີ້ເອັນ
ເອັນວະ
ຊີ້ນເອັນ ຊີ້ນເອັນແຊບນະ. ນະ ເປີຍ
ມັນຕ້ອງດີມັນ
ມັນຫຍັງຫວານີ້? ອ້າວ ມັນຫຍັງຫວານີ້?
ດີມັນກໍດີຢູ່.
ອັນນີ້ດີວະ ອັນນີ້ໃສ່ຕິ.
ແຍງໆ ພໍມັນ
ນີ້ສຸດຍອດເລີຍ. ກຽມຊອຍຈຸເລີຍເຮົານະ ເຫຼົ້າຂາວມັນ.
ເຈາະອັນນີ້ເຮົາຈັບອັນນີ້ ມີດເຈາະ.
ລູກວ່າ ລູກຂ້າງຕຸນໄປຕຸນ. ອໍ ສຸດຍອດເລີຍ.
ຕັບຢອນມາຊິ ຢູ່ໃສວະຕັບຢອນ? ອໍ ຊີ້ນ ເຫັນເຂົາເຮັດໄປແຊ່
ຕັບຕົວນີ້ເດ້ ເມືອງໜຶ່ງເອີຍ.
ເຫັນໄປເຂົາໄປແຊ່ກ່ອນ.
ເອົາອອກ ອອກສຸດກໍໄດ້ ມັນ ຕັບນີ້ອີກ.
ຕັບຢອນ ປອດ ເອົ້າ ຢ່າຖືກຕັບຢອນ ສຸດຍອດເລີຍ ຕັບຢອນນະ ແຊບສຸດເຂົາວ່ານະ. ອັນນີ້ກິນຕັບຢອນເພື່ອບັນທຶກເລກພຸ້ນແຫຼະ ມັນນະ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍ ຕັບຢອນ. <laughs> ຕັບຢອນໄປພຸ້ນແລ້ວ. ເອີ ໝາກພ້າວ ຢ່າລືມໝາກພ້າວເດີ.
ເບິ່ງໄດ້ທາງນັ້ນນະ ເຈີກັນທີ່ດີ.
ເອີ ຈັງຫວະດຶງໆໄປທາງນັ້ນ.
ເອີ
ໝາກພ້າວອ່ອນຢູ່ພຸ້ນແນ່. ອັນນີ້ເລືອດ ບໍ່ຮູ້ເລີຍເດ້ ຖ້າແຕ່ຂີ້ນີ້.
ເອີ ວ່າເລືອດນີ້ເອົາໄປໄວ້ຊະເນາະ.
ໝາກພ້າວອ່ອນກິນເລີຍນີ້.
ຄືວ່ານັ້ນເນາະ
ບີບໍ່? ໄມ່ໃຊ່ນີ້ເດ້.
ແລ້ວເລີ່ມມາມັດ
ບີແທ້ວະ ອັນບີແທ້. ໂອ້ ຂອງແທ້ເລີຍນະ ໃສ່ແຈ່ວ ເອີ ສຸດຍອດເລີຍ.
ຈັບ ສັນໃນກ່ອນ.
ໂອ້ ຄືມາມັດ
ສຸດຍອດເລີຍ.
ແນວເອົາພັດທານນີ້ໄປ
ມັດກ່ອນ.
ປັດຂີ້ມັນບັດ
ບີມັນ ເອີ ຕັບຢອນຈັ່ງໃສ່ຊອຍຈຸເລີຍ.
ແຍກເປັນລິ້ວ ເຂົາຕັດຕອນເລີຍ. ເຂົາກໍເຮົານີ້
ອັນນັ້ນຫັ້ນ ເສຍນະ ຈະກິໂລ
ກໍເຮົາເອົາໄປອຸ່ນແມ່ ໄປໄວ້ແຕ່ຕັບພຸ້ນ. ຮັກສາໄດ້ ແຕ່ນະເອົາບໍ່ວິນຕື່ນ.
ໂອ້ຍ
ມາ ໂອ້ ບໍ່ມີບີແລ້ວ ເສຍຜູ້ເດີຂາ.
ເອີ ຄົນຂ້າຕ້ອງໄດ້ກິນ ກິນແບບສົດໆກ່ອນ. ເອົ້າ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? ເອັນ
ເອັນນະ <laughs> ເບິ່ງ ຄວາມລົງ ເອົາສັນມັນ.
ເມື່ອຍລະ ເມື່ອຍລະ. ຊອຍຈຸເອົາ ຊອຍຈຸ <laughs> ຊອຍຈຸຂີ້ ຂີ້ຢູ່ນີ້ ເຈົ້າເພຍຢູ່ນີ້ເດ້ ເພຍຢູ່ນີ້.
ຂີດມັນກໍໄໝ ກໍຂີດມັນເງົາອັນນີ້ທານ ບໍ່ຂີດບໍ່ເຂົ້າ.
12 ນາທີລະ ລົງຢູທູບເດ້ນີ້ ຊ່ອງແຈ່ວກະປິເດ້ ແຈ່ວກະປິແຊນແນວ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ 112 ຄົນພຸ້ນໄດ້ຕິດຕາມນະ ໃກ້ຊິດັງແລ້ວເດ້.
ຜູ້ຍິງມັນກິນພິລຶກທາງນັ້ນນະ.
ໃສ່ພັບໆ ດີກວ່າ.
ເອົາ ບໍ່ກິນແລ້ວ ແຕ່ງແຈ່ວເພຍແມ່.
ເພຍ ມຶງຈັບຢູ່ຫັ້ນດິ ເພຍອອກມານີ້.
ເອີ ກໍປັ່ນໃສ່ເລີຍ.
ຕົ້ມກ່ອນກໍຈຶ່ງໄປກິນເນາະ.
ເອົາ <laughs> ຕົ້ມກ່ອນ.
ໜັກເລີຍ ກິນເບຍຫຼາຍໂພດ. ເຂົາຊ່ວງວ່າລາວຍັງບໍ່ຊ່ວງຜູ້ດຽວ.
ຍັງຕົ້ມອີກບໍ່ນີ້?
ສັດດອນ.
ເອົ້າ ບໍ່ຄິດສຸດໆ ບໍ່ໄດ້ມາ. ນີ້
ເບິ່ງ ມື
ເຈາະນີ້ກ່ອນໄໝ? ເຈາະນີ້ ມື ເອົາຈັບ
ເອົາມືອອກກ່ອນ.
ເຈາະບ່ອນນີ້ກໍໄດ້.
ເອີ ປາດໃສ່ ເອົ້າ.
ເອີ ຈັບແຊະກັນ.
ກິນເລີຍ.
ກິນຫຍັງ?
ເອົາ ກູຈຸ່ມໃຫ້ມຶງເອົາ.
ທີ່ອອກມາທີ່ ເຂົ້າແຂນມຶງເລີຍ.
ດູຂ້າງ ຖອດດູຂ້າງ.
ຂ້າງໄວ້.
ມີບ່ອນຊິຟັນ
ມີບ່ອນເລີຍ.
ເປັນປານແຂ້ວຄົນມາກໍໄດ້ ປານແຂ້ວວອງນະ.
ເອີຍ ເອົາໄປກິນໄດ້ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍນີ້.
ບ່ອນແອວກິວນີ້ ແອວກິວນີ້ອອກ.
ໂອ້ຍ
ຂໍຕໍ່ຢູ່ນີ້ອີກກ່ອນ. ນີ້
ອີຫຍັງ?
ກິນກ່ອນເນາະ.
ອີຫຍັງ?
ເອີ ຊີ້ນສັນ.
ເບິ່ງ ກໍເລີຍສຽບມັນມີລອງ.
ສັນໃສ່ເພຍບາງຄັ້ງ.
ເອົາມາກິນ.
ສັນໃສ່ເພຍເດ້. ບໍ່ກິນເສືອ.
ມືມຶງອອກໄປ ງັບມື.
ອໍ ສັນໃສ່ເພຍບໍ່ກິນ.
ເຂົາລອງແມ່.
ນີ້ ອໍ ສັນໃສ່ເພຍ ເອີ ຫາຍາກເດ້.
ແດກດູ.
ບໍ່ກິນເລີຍ ບໍ່ງານ.
ຈຸ່ມຂີ້ມັນ ເຂົາເຈົ້າກໍຕົ້ມຈົບດີ ເອົາມາກິນໄດ້. ມັນຊິຄັນແລ້ວມັນກິນໄດ້ ມັນວ່າພະຍາດ.
ມືພະຍາດ ເຂົາຕ້ອງແຊ່ຂີ້ກ່ອນ.
ແຊ່ຫຍັງ? ເຂົາຕົ້ມ.
ເຂົາແຊ່ໝ່ອງນີ້ປະມານ 5 ນາທີ ເຂົາຈະຂຶ້ນມາຈ້ຳແຈ່ວ.
ກໍແຊ່ເບິ່ງເອ.
ເຂົາໄປຕົ້ມ ຄັນແລ້ວເຂົາກໍໄປຕົ້ມກິນໄດ້.
ຄັກສີໜ້າ.
ຫຼາຍເນາະ ຍອມເນາະ.
ໂອ້ ຊີ້ນໝາກພ້າວເຮົາໄປໃສໝົດລະ?
ໄປພຸ້ນລະ.
ໂອ້
ມີຫຍັງຊີ້ນໝາກພ້າວ?
ໜ້າເອິກມັນເດ້ ມັນຊີ້ນໝາກພ້າວ. ບໍ່ເຮັດແຈ່ວເພຍມາເລີຍ ຕັບຍ້ອນຕັບຫຍັງກໍຊອຍມາຕົວະ ບັກຫ່ານີ້.
ເພຍມຶງດິ ມຶງເອົາໄໝ ໄປຄັ້ນ.
ເອີ ເພຍກໍຄັ້ນໃສ່ໝໍ້ແລ້ວກໍຄ້າງໄປ
ໄປ ມຶງໄປຄັ້ນ ມຶງພາລົງໄປຄັ້ນ ເປັນຢູ່ຫວາ?
ຮຽນມາຈາກອັນບຸນອໍລະ.
ມຶງຮຽນມາໃສ? ຮຽນມາຈາກອາຈານມົວ.
<laughs> ໂອ້ ຄົນຄົວຕ້ອງໄດ້ກິນສົດເດ້ ບໍ່ແມ່ນ ຄົນຄົວຕ້ອງໄດ້ກິນສົດໆ ມັນຈຶ່ງແມ່ນແນວແທ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ຊີ້ນບັກຫຼາຍນີ້.
ໂອ້ໂຫ
ນີ້ນະ
ເສຍຫາຍເອັນ
ເອັນ ໂອ້ຍ
ໂອ້ ຕົ້ມໄປເປື່ອຍ ເປື່ອຍ ຊີ້ນບັກຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ <laughs> ມຸບໆຢູ່ ໄປຕ້ອນເອົາລຸງແສງ ໄປຕ້ອນເອົາປ້າພັນ.
ມີນ້ຳມັນຢູ່ນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ມີນ້ຳມັນ.
ຄຳລຽນຫາຊິໄປໄກ ມັນກໍນອນ.